สวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาเสกครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอดนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ นะครับชีวิตหมอลำครับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอยู่ในสำนักงานนะครับชีวิตประจำวันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังซ้อมกันคือเก่าพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาแม่ครัวนะครับขึ้นพอดขึ้นถึงไม่ยังงานนะครับบ่ได้ลงคลิปแล้วโดดแล้วจากว่าเราอยู่จังใดนะครับตอนนี้กำลังซ้อมกันครับไล่สดทุกวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ นะครับตอนนี้กำลังซ้อมโชว์ใหม่ครับ พ่อพ่อพ่อกันในวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ จะไปหาหมอกินข้าวกันครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้นำแน่นะครับขอบพระคุณหลายๆครับ ครับบรรยากาศในสำนักงานครับพี่น้อง นะครับตอนนี้กำลังพากันซ้อมอยู่ครับ โอ้ยเขาซ้อมเต้นอยู่โชว์ใหม่เขา นะครับเขาเอารถมาล้อมไว้ดีแต่ดอกพี่น้อง ล้อมเป็นหัวเป็นหยังไว้ ออกอย่างคักเลย นะครับบ่ให้เสียงมันกระแทกออกมารบกวนผู้อื่น นะครับบรรยากาศภายในสำนักงานศิลปินผู้ไทยครับพี่น้องนะครับชีวิตหมอลำพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ นะครับ นี่ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่พี่น้อง ปูน ตอนนี้กำลังซ้อมอยู่ซ้อมโชว์อยู่พี่น้อง ผลเห็นบ่พี่น้อง นะครับตอนนี้เขากำลังซ้อมโชว์ซ้อมหยังใหม่อยู่พี่น้อง นะครับ โอ้เขาจะเจอกันอีกหนึ่งทุ่มมาสันว่า ครับเอาตอนนี้ก็จะไปหาแม่ครัวซะก่อน พี่น้องเห็นแม่ครัวพี่น้อง โอ้ ไม่หยังแม่ อันนี้เจ้าเฮ็ดอีหยังแม่นี่
หมกไก่
หมกไก่ โอ้นี่พี่น้องหมกไก่แม่ครัวหมกไก่แม่งา นะครับบ่ได้มาหาเราดนแล้วเด้ พี่น้องก็ถามหาเรา ว่าเราอยู่จังไดกินจังไดช่วงนี้เราซีเรียสอยู่ช่วงนี้
เดี๋ยวก็ติดโควิด
ช่วงนี้ซีเรียสอยู่พี่น้อง นะครับ นี่พี่น้องสูตรหมกไก่พี่น้อง โพนพี่น้อง ใส่ปลาร้าบ่นี่
ตุ่มนี่ใส่ซุ่มเฮ็ดให้เธออยู่ในคุกพุ่น
บ่ทันบ่ทันใส่แม่นบ่
บ่ ค่าคุกอยู่
โอ้ หมกไก่พี่น้องแม่ครัวแม่งาค่ำแม่แม่งาลองค่ำ นี่เห็นบ่นี่ เฮ็ดจักหมกนี่
มันเล็กน้อยมันบ่ค่อยกินดอกมันมันยังมีเงินอยู่
บ่
เฮ็ดได้เปียไว้หาไปอยาก
ไม่ไม่จิ้มแขวบ่พาครึ่งเอาบ่
บ่เหลียวบ่เป็นมือสองเนาะ
โอ้ย
ไข่เติบอยู่เด้
ใครเติบจะได้
ไข่เติบตัว เฮ็ด ไข่เติบอยู่เด้บ่ได้มาเฮ็ดนั่นนี่บ่ได้เฮ็ดโบราณปานใดเดะ
เอากับเฮากับประหยัดเนาะเฮากับพาครึ่งตัว
บ่ประหยัดหัวมันน่ะมันบ่ได้กี่บาทสิบกว่าบาทหนึ่ง
ลงทุนเอง
ลงทุนเลย
มันต้องเขียนบิลได้เขียนบิลไปเบิกเพิ่นนี่
บ่บ่บ่
ไม้จิ้มฟันสิบบาทเฮาก็ต้องเขียนบิล <laughs>
บ่พอสิรวยดอก
ทุกอย่างเป็นธุรกิจเด้ หมกไก่ครับพี่น้องเมนูอาหารแลงนะครับตอนนี้เป็นเวลาจักโมง เอ่อ
ผู้กินน่ะก็กินแล้วล่ะผู้กินเขาก็กินแน่เลย
สี่โมง สี่โมงสี่สิบหกนาทีนะครับ
สิเอาแล้วก็สี่โมงนึงนะ
เออสี่โมง
มาไปหอดเฮ็ด
สี่สิบหกแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาแล้ว
เฮ็ดบ่หลายดอกพอได้
นี่พี่น้อง
โอ้จะเป็นสิเบิ่งคักเนาะ
คักตัวพี่น้องถามหาอยากเห็นแม่งาขึ้นหอดแม่งาพะนะ
โอ้ย
หมกไก่พี่น้อง
อยู่จั่งซี้ล่ะมีงาก็ได้สี่
หมกไก่ครับหมกไก่ใส่หยังก่อ
ใส่ปีค่ะ
ใส่ปีปีบ่ทันเบิดติแต่เอามาแต่เฮียนพ่อใหญ่หลอด
บ่แล้วเนาะมันก็บ่ได้ใส่หลายก็ดอกเนาะมันคนบ่หลายแม่ค่ะช่วงนี้หน่อยบ่หลายบ่ได้เฮ็ดหลาย
เออ
เฮ็ดเขาก็กินบ่เบิดเพราะว่าเขาจะเอาจำกัด ต้องถือเอาใส่ข้าวโคกเลยเพราะว่ามัน ต้องให้ปลาแดกสิถื
เออ
อยาก มีลูกสาวมานำก็ได้
โอ้ย คือห่อดีแต่ชำนาญแต่ว่าการห่อนี่
ได้อยู่เด้ มันว่ากี่ได้ก็กี่ได้ผมคงสุกเด้อพี่น้องเอ้ย
ใบตอง พูดนะ
กี่ได้เตอโตดอก แล้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดของไอ้ขอดสิบ้าน
ใบตอง ใบตองใบตองเลี้ยแล้วใบตองนี่
มันบ่เหลือมันบ่สิได้เฮ็ดแนวอื่นแต่พูดแต่ผู้อื่น
บรรยากาศมาครัวครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องมา เบิ่งแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอันนี้แม่น แดนเซอร์ครับน้องหยังก่อนนี่
น้องยักษ์น้อย
น้องยักษ์น้อย
แม่นค่ะ
เอาเขาบ่ได้เอิ้นเนาะเขาคนอื่นเขาบ่ได้เอิ้นยักษ์น้อยเด้ นี่แต่เขาเอิ้นลุยลุยลุย
คือเกิดอีดีนั่นคือลุยแตะว่าในวงการที่ว่านั่นในหมอลำมันเพิ่นเอิ้นยักษ์น้อยเพราะว่าคิวคือยักษ์
โอ้
ส่วนมากเขาในนามเขาจะคงได้ยักษ์น้อยมากกว่า
แม่นติ
แม่นครับคันของแฟนคลับพยาบาลขันคนในวงเขาก็เอิ้นลุยลุย
เอิ้นลุยคือเก่า
แม่น
โอ้คือได้หลายชื่อแต่มาอยู่นี่
มึงไม่เป็นโกงเฮ็ดอุ่น
ใส่
จะมาถึงมาแดง เฮ็ดน้ำเบิดทุกคนเด้ว่ะ
ดีแล้ว หมายไว้เด้อ
ไม้ละแล้ว
หมายไว้เด้อบ่หมายไว้ลืมเด้
มันมีคำมาลืมงา
ครับแม่ครัวครับมีหน้าที่คือทำจัดสรรหากับข้าวกับน้ำนะครับบัดนี้คนบ่หลายแล้วเลยเฮ็ดหมกบ่ค่อยหลาย
โอ้ยมันจะกินเบิดหาสร้างสามหมื่น
ก็บ่เบิดละคนเฮามันก็กินมันก็กินคาบเดียวเท่านั้นเด้
เอามือเสียมือเอาเอาใส่ปลาแดกอีกบ่สั่น
บ่บ่อย่าไปหาเฮ็ด
มันได้โพดไหม มันได้เกินไปมันสิได้สี่หามุกแม่ข่อยบ่เนี่ย นี่ให้พ่อจังเอาปลาแดกใส่จักหน่อยบ่
โอ้ยจักแล้ว
มันสิกินเบิดบ่ผู้เดียว
บ่เบิดแล้วข้อยสองหมกก็อยู่แล้ว
ใช่บ่โอ้ยเจะจะเบิ่งคักเนาะ
เอาก็
อันนี้เฮ็ดให้มีขอดเด้อมีขอดบ่กินปลาแดกคนงามเด้อ ก็เลยเฮ็ดข้าโคก
หมกใหญ่เฮ็ดหมกใหญ่แล้วเนาะ
เฮ็ดพุกนี่เลยบ่
หมกไก่ก็คือบ่มีไก่
เอาตำใส่กันแล้วแหม
ติ
เออ
กระดูกมันอยู่จั่งใด
รุมก็อยู่นี่แล้ว
โอ้ยเนาะสิบ่ยำแตกโคบๆบ่
โคกว่าซั่นมื้อนั้นเฮ็ดให้กินคือสิพากันแซ่บแท้
บ่ครบแหละ จักแหล้ว
อย่างน้อยให้มันได้กินซะก่อนสิเฮ็ด มันก็ใบตองส่ำนี้
อืมครับหมกไก่แม่ครัวครับหมกไก่ทางร่องคำพู้นเด้พี่น้อง สูตรร่องคำ นะครับอยู่นำพ่อใหญ่วีมาโดนเติบโตเติบเอารูปมาเบิ่งก่อนน่ะ
บ่
<laughs> เอารูปสมัยเต้นหางเครื่องสมัยเป็นสาวจอยๆหุ่นเพรียวมาเบิ่งก่อนน่ะ
บ่
นี่มันสิเป็นหยังแหมเจ้าสิอายไผ
บ่
เอาก็เขาอยากเบิ่งเขาอยากเห็นนี่
บ่
บ่จะได้ กระเป๋าเจ้าอยู่ไส
มันได้กระป๋อมบ่เห็นดอกเด้อตัวหนึงน่ะบ่
<laughs>
แต่ว่าบ่ให้เบิ่งก็คือบ่เบิ่ง
กระเป๋าเจ้าอยู่ไสก็สิไปสอบ ก็สิไปลัก เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีจักมือหนึ่งเดี๋ยว ผมสิเอาผมสิเอารูปแม่งามาให้เบิ่ง สมัยเราเป็นหางเครื่องอยู่เราถือมานำแล้วเอามาอ้างอยู่ หุ่นจ้อยจ้อยผู้งามซะเด้พี่น้องบ่หุ่นจังซี่เด้ พี่น้องอยากเห็นบ่
บ่งามดอกแต่ว่ามันได้ความจอยซื่อๆคือเก่าน่ะคนห่างก็ห่างคือเก่านั่นล่ะพี่น้องอย่าไปเสียขอดสีมานี่เด้ง
คันพี่คันพี่ คันพี่น้องอยากเห็นพี่น้องพยายามคอมเมนต์ไว้หลายๆเด้อ
บ่
คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
บ่
บ่ซั่นก็ให้รางวัลเราก็ได้จัก
บ่บ่บ่
สามสี่ร้อย <laughs> ทักมาหาผมก็ได้ รับรองเราให้เบิ่งแท้
บ่
ตอนนี้เราอยากอายเราอยากอายหุ่นสมัยเป็นสาวเราผู้งามแท้เด้พี่น้องเราเต้นหางเครื่องสมัยอยู่กับฟ้าสีคำ ฟ้าสีคำนำอ่าหัวหน้าวีรพงษ์ เราเป็นหางเครื่องสมัยเราเป็นสาวบ่หุ่นจังซี่เด้พี่น้อง
บ่เป็นสาวดอกลูกสองหรอกค่ะ
นะ นักจักโลก็ตอนนั้น
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า พุ่นน่ะพี่น้องจ้อยส่ำใดตอนนี้ปัจจุบันนี้นักจักโล
เก้าสิบเก้าจุดเก้า
พุ่นน่ะ พี่น้องคิดเบิ่งโลดแล้วตั้งแต่หางเครื่องพู้นเด้พี่น้อง คันพี่น้องอยากเบิ่งรูปเราพี่น้องพยายามเม่นเม่นมาหลายๆเม่นมาโลดพี่น้องสิได้เห็นรูปเราตอนนี้เรา
มันก็สิว่าโอ๊ยหามก็หาคือเก่ามันก็สิว่าจั่งซี้ล่ะมันว่าเว้า
ตอนนี้เราแพงอยู่เราแพงบ่ให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวเขาสิลักกระเป๋าเจ้าจากมืออยู่เดี๋ยว ก็ต้องเอาให้ได้รูปนี่ ก็จะต้องเอาให้ได้ รูปนี่ นะครับนี่คือแม่งาแม่ครัวนะครับ สง่าแม่นบ่ซื้ออีหลีเจ้าซื้อสง่าเด้เนาะ
แม่สง่าชูทอง
สู้ท่องบ่นามสกุล
แม่น
นามสกุลผัวติสู้ท่องนี่
บ่แล้วแต่พ่อแต่แม่คนลาวเนาะพ่ออยู่ ลาวอันเพิ่นเจ้าอยู่ทางมุกดาหารพุ่น
เอา พ่อเป็นคนลาวติ
ลาวเด้ขวมมาอยู่ทางมุกบ้านนางดาแหมสกา
มุกดาหาร
ดูเรื่องหน่อยเรื่องไง
เอาเจ้าบ่ทันใส่นามสกุลนำผัวบ่
บ่จดเสียสมมุติเจ้าก็บ่ให้ใส่
เอาคือบ่ใส่
หมูไก่แล้วนาง
โอ้นี่คุณแม่น้อยพี่น้องมาแล้วว่าซั่น จักไปไสมาบุ
เออเดี๋ยว
เออ
กินอยู่อันนั้นจักบาท
ใส่กะทิมันมันดี
อิหยังนี่
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
รู้จักข้าวต้มบ่ ข้าวต้มแดก
อันไปโดนๆได้มาเท่าเนี่ย
โอ้ยได้เต็มถุงแล้วก็ยายมาพุ่นละเว้ยเนาะ
โอ้
อันนี้สำคัญ
ลูกเต้าหลายเว้ย
สำคัญมันจะเอามาให้กินเด้อนี่
เออ
คุณแม่น้อยพี่น้อง
มันฮ้อน
อู้จะแซ่บแท้มั้ง
แซ่บอยู่แม่ข้าวต้มมันข้าวต้มอันนี้ก็แซ่บแม่อัน
แล้วเอาข้าว ข้าวต้มมาฝาก
ข้าวต้มแดกนี่เนาะที่อัน
กิน เออเออเออ
เขาเจ้าคือเฮ็ดน้อยเด้อ
บ่น้อยดอกใหญ่อยู่ดิถือว่าใหญ่อยู่ดินี่
แซ่บอืมแซ่บอยู่
บ่
อันเพิ่นเฮ็ดหลายหลายข้าวต้มเพิ่นใส่ถุงให้ผู้นั้นผู้นี้ ไม่ตรงกันก็ใส่ถุงให้เต็มถุงนี่แล้วกัน ยายผู้นั้นผู้นี้มาแน่เนาะ
อืม
บ้านเราอยู่ไสไปหาผู้ใดเกาะ
เห็นแม่หวางตัวเว้าไปตัวก็บ่รู้จักดอก
บ่ฮู้แหล้ว
หัวเอิญบังครับพี่ลำ
แล้วคือว่าหวาง
อืม
บ่ เพิ่นไปยามพี่น้องมาพี่น้อง
นั่งบังนั่งบังเราก็จ้าเลยหรอ
หวาง
เด้อเด้อพี่น้องเด้
เออ
อ
ไม่หวาง
สิหนึ่งเดี๋ยวนี้บ่หนึ่งอันนี้นี่ หมกไก่นี่ พี่น้อง
อย่าไปกินน้ำยากินยา
นะครับ อันนี้คุณแม่น้อยครับพี่น้อง เรามาแต่ไป ในคำม่วงมาหาพี่น้องมา
แม่อันขั้นสองอันนี้แสดงว่าบ่ใส่ปลาแดกกันบ่
แม่นเป็นอย่างนี้ได้นั่ง
อืม
<laughs> เพิ่นหมายไว้ให้
ยังสวยเอ้ยเพิ่นก็
เพิ่นหมายไว้ให้
คนบ่คือบ้านคือเมียงเขากินหยังก็บ่คือบ้านคือเมียงเขา
มาเฮ็ด อันก็ยังว่า ปอบเพิ่นน้ำมึงบ่สนุก
อืม
แต่ว่าก็เฮ็ดน้ำแม่น่ะว่ายามเจ็บจะเป็นก็แม่นมันล่ะกับกระสอบเขาโต้บางหันก็บ่ติดติดอยู่ของมันผู้รับ
เอาข่อยก็
แม่คอยเลาะลากมา
ยากให้เขาเฮ็ดอิหยังให้อยู่เนาะ
เอาใจอีนุ่มคือกันอีนุ่มก็คอยเก็บมา
หมกไก่พี่น้อง หมกไก่แม่งา
บ่สิมกใส่ซึ่งก็ได้นี่แต่ว่าสิให้มันสุกๆก็กันสิใส่ซึ่ง อันเพิ่นนี่สิกินมื้อแลง อาหารกินแลงมีอยู่เพิ่นถึงบ่อยากซ้ำเก่าเด้อบุ
อาหารกินแลงอิหยังอาหารกินแลง
อ๋อก็ทอดปลาแล้วเจ้าของกินบ่ได้ก็สิกิน
เออนี่ล่ะดีแล้วล่ะหมกไก่นี่ล่ะสุดยอดแล้ว
เพราะว่าเจ้าของกินบ่ได้ก็สิเฮาก็สิแพงไว้มื้อเช้าก็มาอุ่นไว้ตัวคน แม่ครัวผู้เดียวเนาะ แซ่บอยู่
หมกไก่ใส่ปีครับพี่น้อง
เอาได้ปีมาใส่แม่
นะครับ หมกอัน
อ่ะพี่เฮาตัวนางเจ้าพุ่นน่ะ
บ่มาทันได้หมดน่ะ
บ่ได้แต่ละสอง
หนูเรา หนูว่ามันหมดแล้ว
อันติดอีดีร้านหน่อยแม่เราให้เอออันโตมานี่แม่รักให้อยู่ในแก่
บ่
เอาให้เด้เด้อ่อยกันเศร้าวังหนึ่งนี่เด้คือน้ำหลานหลาย
ติดก็บ่เป็นหยังดอก
เขาก็บ่เป็นหยังดอกก็ว่าจังซี่ล่ะแล้วก็นั่งไห้งึกๆอยู่ ตำบักหุ่งแล้วอย่างดีกินได้คำเดียวไปสาดถิ่มยังวะ นั่งเทิงกินข้าวเทิงไห้แหม
เอาอันเจ้าน้ำตาก็ได้ว่าเนี่ยอยู่บ้านก็มีหยังเนี่ยให้ก้อนบ้านเพิ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวบักหุ่งไปสาดถิ่มซื่อๆบ่กินฮอดเขา ปั้นข้าวฮอดยำจักยำบ่ยำบุ นี่พี่น้อง
บ่มันก็ติดโควิดมันก็ติดแต่ ให้ตัวมาคิดหาคนเลยเนาะ
เออเขาก็อยู่ในเมืองเนาะก็จังซั่นล่ะเฮาก็เฮ็ดจั่งใด
ว่าบัวเมียบ้าน แยกกันซ่าคือจำข่อยสิเป็นเป็นไข่ อย่ามันติดโรงงานติดโควิดหลายเพิ่นว่าจั่งซี้ว่าว่าก็ว่าอยากแยกเด้
เออ
ก็เลยพาน้องผู้ออกมานอน
เออ
สามคืนก็ไข้ไอฝน เพิ่นอันตรวจโควิดแม่น แบบไว้พรให้ลูก
อืม ลูกหลาน
บ่ติดจักที
ลูกเล่าพี่น้องลูกเล่าเฮ็ดงานอยู่บินกบินบุรี โทรมาบอกแม่ว่าติดโควิดพะนะว่าเราก็คิดนำลูกเราเราเลยให้ ก็อ้อยกันว่าอ้อยเด็กน้อยยังอ้อยได้เด้พี่น้องอ้อยผู้เฒ่าเด้อโอ้เบิดความสิอ้อยอีหลี สะดอกก็เลยพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวแม่ครัวครับถามโทรศัพท์สุขดิบเล่า นะครับเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝากเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องก็ถามมาหลายอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็เอาไว้คลิปหน้าตอนนี้เราแพงไว้อยู่บ่ทันให้เบิ่ง พี่น้องอยากเบิ่งรูปสมัยเป็นหางเครื่องเล่า นะครับมิ่นมาหลายๆพี่น้องมิ่นมาหลายๆเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งตอนนี้เราแพงอยู่เดี๋ยวผมสิไปร้อยกระเป๋าเราจักมืออยู่ อาสำหรับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอบคุณครับ